จากเกาะช้างแปลน สู่ดินแดนจันทบุรีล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 ี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hop Inn จันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยห้องคืนละ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใช้ Galaxy Gift นะคะในอีก สิบ วันนี้ ก็จะได้ลด หนึ่งร้อย บาท เหลือค่าห้อง ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือที่พักราคาประหยัดที่จันทบุรีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าห้องกันเลยนะคะ ตัวคีย์การ์ดเนี่ยต้องมัดจำหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้รับคืนตอนออกค่ะ หืม รู้สึกถึงความปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ ที่พักนะคะ พอเสียบคีย์การ์ดปุ๊บไฟก็จะติดค่ะ นี่นะคะคือสวิตช์เปิดปิด แล้วที่พักที่นี่นะคะ เหมือนในรูปเลยค่ะเพื่อนๆ มีความดู clean นะคะ ดูแบบสะอาดดูเป็นมาตรฐานนะคะ เริ่มต้นนะคะเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับเตียงค่ะ มีโต๊ะหัวเตียงนะคะ แล้วก็มีไฟสองอันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองนอนเตียงกันนะคะ ว่านิ่มสบายหรือเปล่า โอ้โห นี่แหละค่ะคือการพิสูจน์นะคะ ว่าเตียงนิ่มไหม เตียงที่นี่นิ่มมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งมันยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ และนี่ก็คือทีวีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ห้องอะไรมาดูกันนะคะ โอ้โห มันเป็นระเบียงเล็กๆค่ะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำพุนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ Hop Inn มีหลายสาขานะคะ เพื่อนๆ search ในเน็ตก็จะรู้นะคะว่า โห สาขาเยอะ มาดูห้องน้ำสิคะ แพรวประทับใจมากเลยค่ะ ห้องน้ำเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เมื่อเทียบกับไซส์ห้อง ดูสิคะ ห้องน้ำใหญ่สุดๆเลยค่ะ มีการแบ่งสัดส่วนอย่างดีเลยนะคะ ระหว่างห้องอาบน้ำแล้วก็ชักโครกค่ะ คืออาบได้สบายๆเลยค่ะ ต่อให้ห้องจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าห้องน้ำกว้างค่ะ สมใจจริงๆค่ะ รู้สึกประทับใจแล้วก็เกินคาดมากๆ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Hop Inn จันทบุรี ห้องพักหลักร้อย หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้ามีโปรเนี่ยก็จะลด ห้าสิบ ร้อยบาทนะคะ ตามโปรก็อย่าลืมดูโปรกันก่อนมาด้วยนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ เขาบอกว่า Galaxy Gift ที่ลด หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าใช้มาจาก Booking แล้วเนี่ยก็คือจะไม่ได้นะคะ ต้องโทรหรือว่า Walk in เท่านั้นค่ะ ก็ลองโทรถามสาขาต่างๆก่อนนะคะ จะได้ได้ลดเยอะๆไง เนื่องจากว่านะคะ เราไม่มีจานไม่มีช้อนก็เลยไปขอแก้วกาแฟกับช้อนมาค่ะ จริงๆขอแค่ไม่กี่อันพี่เขาให้มาเยอะมาก คือแบบกลัวเราใช้ไม่พอใจดีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะคือหมูชะมวงค่ะ
เรียกน้ำจากเครื่องไหม
<laughs>
เอิ่ม พี่ติงคะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อันนี้ก็เป็นยำกั้งกับปูม้านะคะ จริงๆห่อใหญ่มาก ให้กั้งสามตัวปูม้าอีกสองตัวใหญ่ แล้วก็หนึ่งตัวเล็กๆห้าสิบบาท
คือแบบ กลิ่นทะลุออกมาแล้ว
น่ากินมาก นี่ค่ะ
กาแฟรสยำ
เอิ่ม สับสนละค่ะพี่ติง
กาแฟรสยำ
อันนี้นะคะก็คือเส้นจันท์ผัดปูค่ะ ซึ่งเขาขายเป็นถุงละสามสิบ ครึ่งโลหกสิบนะคะ เต็มโลก็ร้อยยี่สิบค่ะ ถ้ากินแบบเปล่าๆจะไม่อร่อยต้องคลุกผักด้วย ปูของเขาจะเป็นปูเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ปูทอดเหรอ
ใช่ปูทอดกินได้ทั้งตัวเลยอะ และนี่นะคะก็คืออาหารของเรามื้อนี้ค่ะ มีปูผัดเส้นจันท์หมูชะมวงนะคะ ยำกั้งแล้วก็ปูม้า หอย นางรมสดนะคะ สังขยา หน้ากุ้งแล้วก็หน้าสังขยาค่ะ มีข้าวสวยด้วย โห โอชะมากค่ะ
วันนี้จากตลาดอะไรครับ
ตลาดตลาดน้ำพุค่ะ ราคาไม่แพงเลย บอกให้ ราคาถูกมากที่ตลาดนี้แนะนำให้เพื่อนๆมาเดินนะคะ
โอ้ย